สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวฟาริดาจิตจำนง รหัสนักศึกษา 63615012128 นะคะ วันนี้จะมา present เรื่องสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ค่ะ สื่อนวัตกรรมที่ดิฉันเลือกนะคะ เป็นการสอนโดยใช้เกมค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เกม มีประโยชน์ช่วยให้นักเรียนนักศึกษาเกิดการเรียนรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียน และเป็นการพัฒนากระบวนการคิดของผู้เรียนไปโดยที่ผู้เรียนไม่รู้ตัวค่ะ รวมทั้งยังส่งเสริมกระบวนการทำงานและการอยู่ร่วมกันของนักเรียนค่ะ เกมการศึกษาที่ดิฉันเตรียมมาวันนี้นะคะ ก็คือเกม Bingo Logistics ค่ะ โดยในการเล่นเกม Bingo Logistics นะคะ อันดับแรกให้เตรียมแผ่นบิงโกนะคะ โดยในแผ่นบิงโกจะเปลี่ยนจากตัวเลขทั่วไปนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโลจิสติกค่ะ อันดับที่2นะคะ ก็ต้องเตรียมบัตรคำถามกับตัววางนะคะ ซึ่งบนบัตรคำถามจะมีคำศัพท์ที่ตรงกับแผ่นบิงโกอยู่นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโลจิสติกค่ะ ในการเล่นนะคะ ครูจะสุ่มหยิบบัตรคำถามขึ้นมาทีละใบ แล้วให้หาว่าตรงกับแผ่นบิงโกของนักเรียนหรือไม่ หากว่าบัตรคำถามที่หยิบมาตรงกับแผ่นบิงโกของนักเรียน นักเรียนต้องตอบความหมายของคำศัพท์นั้นได้ หากตอบได้ก็จะสามารถนำตัววางมาวางทับคำศัพท์นั้นได้ แต่หากตอบไม่ได้ก็จะไม่สามารถวางได้ค่ะ ซึ่งในการบิงโกนะคะ จะต้องวางเรียงกันแถวใดแถวหนึ่งนะคะ ดังรูปที่เอามาให้ดูนะคะ ซึ่งได้นำภาพนี้มาให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ นักเรียนนะคะต้องวางตัววางนะคะ ดังรูปทั้งหมด 12 รูปที่เตรียมมานะคะ ซึ่งในการเล่นเกมนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความจำนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนนะคะ จะเป็นนักเรียนที่จบจากสายสามัญนะคะ ซึ่งยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับโลจิสติกนะคะ คุณครูก็เลยนำเกมนี้มาเพื่อเป็นการฝึกความคิดความจำนะคะ แล้วก็ยังแฝงความสนุกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนไปโดยที่มีความสุขในการเรียนนะคะ มีความสนใจในการเรียน แล้วก็ลดความเครียดในการเรียนด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ